สารบัญสัตว์ป่า
สารบัญสัตว์ป่า นี่คือ กวาง
เก้งต่างหาก จริงๆแล้วเก้งถือเป็นกวางขนาดเล็กนั่นละในภาษาอังกฤษเรียกว่า barking deer เพราะเสียงร้องคล้ายเสียงเห่าน่ะ
กวางเห่าได้ด้วยเหรอ
ลองฟังดูสิ
อืม เหมือนเสียงไอของคุณยายเลย
ฮะ
หึ
ช่างเถอะ ถึงแม้เก้งตัวผู้จะมีเขาเหมือนกวาง แต่เวลาต่อสู้จะใช้เขี้ยวมากกว่า
เฮ้ ดุกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
เก้งที่อยู่ในป่าทึบจะหวงถิ่นมากกว่าเก้งที่อยู่พื้นที่เปิดนะ ไม่ต้องกลัวหรอก เอ๊ะ ฟังสิ เหมือนเก้งจะร้องอีกแล้วล่ะ
อ๋อ ไม่ใช่หรอก นั่นเสียงคุณยายไอนะ คุณยายครับ เดี๋ยวผมหยิบน้ำให้นะ
มนุษย์เนี่ยน่ากลัวชะมัด